ไปต่อ ครับฝั่งไหนต่อ ฝั่งไหนต่อ มีอยู่20
เมื่อกี้เป็นยังไงครับ
หยองชนะ เอาครับมาชมคู่สุดท้ายนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเดินสายมา แถวปากน้ำนะครับ จันเจ้ากับ เนมนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าบ้านนะครับหยองพม่ากับสองพม่านะครับสายพันธุ์กะเหรี่ยงครับเจ้านี้เจ้าสองกะเหรี่ยงนะครับเอาเป็นพม่านะครับเอาครับ ทักทายหงแดงนครนายก แล้วก็เทวันจำไม่ศรีเอาครับมาชมคู่สุดท้ายนะครับเอาครับพม่าหยองครับ ฝั่งนู้นเดินสายครับอ๋อครับจันเจ้าเนมครับเตะมาเอาครับโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าลูกนี้นรกแตกครับพม่าหยองครับ พม่าหยองวันนี้มาข้ามแลกกับเนมนะครับ เสื้อแดงฝั่งโน้นนะครับ เดินสายแถวปากน้ำนะครับเอาครับเจ้าสองพม่านะครับเสิร์ฟ ตอนนี้สกอร์1-2นะครับ1-2ตามหลังอยู่เอาครับเสิร์ฟ ไปครับแปรล่างครับจันเจ้ายกมาเนมเตะลูกนี้โอ้หลบไม่ทันนะครับหลังผมดูตะกร้อนะครับผมเอาตัวรอดอย่างเดียวนะครับ
ดีกินไม่ปัดมาลงใส่หัวฉัน เอออันอีละ
ทักทายสาธุน้องเคนนะครับสาธุสาธุหายเงียบไปเลยครับ
ข้าวสวยยังบ่ อ้าว
วัชริน
ข้าวเมื่อตี
เคนานันนะครับวัดซันแบ็กนะครับทักทายน้อยอุดร
เอาตามแตงบ่ใส่
FC นะครับ
ข้าวปุ้นยังบ่
ครับพม่าหยอง1-2นะครับวัดซันแบ็ก
เออเอาแต่ตามแตง
จะแฮกกับ1โคราชโดนไปนะครับเซตที่แล้วนะครับโดนพม่าหยองกับเจ้าชูพม่ากินไปเรียบร้อย
อัน ข้อหมูยังบ่
ถือว่าเป็นสนามนรกของทีมเยือน
เออพ่อเอาแต่ตามแตงอะหอยไปหันมือจังสิจ่ายเงิน เอออารมณ์ไม่ได้ดีคือหน้าตาเด้
ครับมาชมลูกเสิร์ฟของ จันเจ้า2-1นะครับนำอยู่นะครับเอาครับเสิร์ฟโอ้ลูกนี้ครับสุดยอดนะครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ โอ้โหร้ายกาจจริงๆนะครับลูกเสิร์ฟของจันเจ้านะครับ
กระทะมันยังคุกฝุ่นอยู่เลย
โอ้ยเจ้าสองครับเอาไม่อยู่นะครับ
วิ่งบ้าอะไรไปอยู่ต่างจังหวัดมากระทะคุกฝุ่น
<laughs>
เอาแล้วเซียนตีเอาแล้วเซียนตี
เอาครับเสิร์ฟนะครับจันเจ้าหยองครับเปิด2พม่าครับเอาครับลูกนี้ครับโอ้โห เอาครับความมัน ตอนนี้ กำลังจะเริ่มนะครับเอาครับตอนนี้ถือว่าออกสตาร์ท เอาครับ เอาครับยังไงครับเนมครับตู้เก่งครับลูกนี้โอ้โหพลิกเน็ตลงนะครับ เนมนี่ฉายาเตะช้างตายนะครับ เอาครับ มาดูลูกเสิร์ฟเอาครับมาแล้วครับลูกนี้ออกครับจันเจ้าเสิร์ฟออกครับ ครับมาดูพม่าหยองเสิร์ฟนะครับพม่าหยอง เสิร์ฟไปครับเนมเปิดจันเจ้ายกมาเนมครับเตะลูกนี้ขาหักหรือเปล่า โอ้โห
ตักเยอะเหรอวันนี้ ตบมือตัวเองเลยนะ
ทักทายเจ้าแบงค์นะครับหัวนรก เต้จุลานะครับเอาครับเอาครับ เอาครับพม่าหยองลูกนี้เน็ตขาดโอ้โหไม่ข้าม โอ้โหลูกทำผมบอกก่อนนะครับพม่าหยอง ลูกพม่าหยองไม่ได้เป็นต่อนะครับลูกทำเพราะพม่าหยอง
4-1เหรอ
ตะกร้อ2-2ข้ามไม่ค่อยชนะใครนะครับที่เห็นเอาครับยังไงครับมาชมเองครับเอาครับโดนเกี่ยวแล้วครับพูดยังไม่จบเลยครับลูกนี้โดนแล้วครับเรียบร้อยครับ โอ้โห
4-1เหรอ
ไปครับเปลี่ยนข้างครับพม่าหยองอยู่ไม่ได้นะครับ วันนี้สงสัยเสร็จครับ
เอ้าบ้า
นี่ทีมงานปากน้ำนะครับ บ้านปากน้ำแล้วก็ เนมจันเจ้า ครับ5-1นะครับ
แต้มเท่าไหร่ครับ
5-1เกม11เกม11นะครับ ครับ1-5นะครับเจ้า2พม่าเสิร์ฟมาเนมเปิดจันเจ้ายกไว้เนมครับเตะลูกนี้โอ้โหติดเน็ต ยกห่างหรือเปล่า เอาครับ5-2นะครับ เอาครับ เปิด จันเจ้า เนมครับลูกนี้เตะ
ถ้าหน่องตัวนี้เตะประโยชน์กำเดียวนะนี่
เอาครับ มาดูลูกเสิร์ฟของจันเจ้า เสิร์ฟไปครับพม่าหยองเอาครับยกห่างครับลูกนี้โดนเกี่ยวแน่นอนเอาครับเอาครับยกไม่เข้าครับกระทืบติดหัวหยองบอกไล่ไล่ไล่ครับพูดไม่ค่อยชัดเอาครับแปลกินครับโอ้โหจันเจ้า นึกว่าลูกออกโอ้สายหัวครับหัวเสียแล้วครับจันเจ้า โอ้โดนพม่าหยองแปรกินนะครับภาษาตะกร้อบอกแปรกิน
เอายากนะ
2-5 นะครับ
อะไรนะ เขาเรียกเนื้อน่องลายเหรอ
เสิร์ฟมาเอาครับยังไงโยกเข้าไปเนมโดดถีบติดหยองเฉยเอาครับลูกนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โหพม่าหยอง มาแล้วครับแต้มครับเปลี่ยนข้างตอนนี้ได้ผลแล้วครับพม่าหยอง ตอนนี้สกอร์ไล่มาเป็น5-3 5-3 นะครับ3-5 เอาครับช่องกลางครับเอาครับโอ้โหยกหลังเท้าเข้าหน้าเน็ต โอ้ยเนมไม่ตามนะครับลูกนี้
โดดเคีย
ยกหลังเท้าเข้าหน้าเน็ต
โดดสัวตายเลยเนาะ
เรียนไปเที่ยวไปไหน
ยกล้นแปรนะครับหลังเท้าไม่ได้นะครับลูกสองนะครับต้องยก
อย่างเงี้ยปีใหม่กลับบ้านกัน
แปรลูกสองนะครับ เอาครับตอนนี้สวัสดีท่านที่เข้ามารับชม295ท่านนะครับเอาครับคู่สุดท้ายครับสุดท้ายจริงๆโอ้ลูกนี้เน็ตขาด โอ้ตัวเตะนี่อ้วนไปหรือเปล่าครับ เนมนี่ต้องลดหุ่นหน่อยนะครับ
สถานการณ์มันดีขึ้น
พม่าหยองตีเสมอเรียบร้อยนะครับ
แต่ตอนนี้
5-5
ดูกันเนี่ยที่ติดเนี่ยมีแต่ภาคใต้นะที่ว่าไปละหมาดไปอะไรมา จากมาเลจาก
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ 5-5 นะครับเกม11ไม่มีดิว2พม่าเสิร์ฟมาเนมเปิดจันเจ้า เนมลูกนี้โอ้เตะหนักนะครับ
โดดได้ไหม ว่าขามมันไม่ได้เฟี้ยนนิดเว้ย ว่าโดดแล้วตีตะกร้อไหม
ออกมาจากเนี้ยเพราะว่าติดโควิดตอนนั้น
กันโดดมันจะว่าติดเน็ตอะไรบึ้มบึ้มเลยนะ
เขากลับไป ทำ
ครับ5-5จันเจ้าเสิร์ฟเอาครับเจ้าสองพม่ายกมาหยองพม่าโอ้ยโหหยองพม่ากดไปหน่อยไม่ข้ามสายหัวแล้วนะครับหยองพม่า หยองพม่า เอาครับหยองพม่าไม่ใช่ตะกร้อ2-2นะครับ ถนัดเดียวนะครับ2-2นี่ผมเล่นทีไรผมหมดตลอดครับหยองพม่าถ้ายืนคู่
คนที่ทยอยบินมาจากเมืองนอกเขา
เนียนเบิดแล้ว
ทยอยบินเข้ามาเขาก็กักตัว
บอกเนียนเบิดเงินแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ
ห้องมาว่างเยอะ
บอกเนียนเบิดเงินแล้ว
ทยอยให้บินเข้ามาก็บินเข้ามา ครบ14วันไม่มีเชื้อไม่ติดโรคก็ปล่อย
เออมันเบิดซ้ำได้สิแล้ว วันนี้เป็นส่วนเมียกลัวเมียเนาะ
บอกจันเจ้า
หรือลงมือเตะเองกูล่ะ
เนมหน่อยครับ
แกฟูดนะ รถเข้าไปจอดในห้างนะเซ็นทรัลเวิลด์
อะไรนะว่าอะไรนะ
เลยท่านหรอ
ต่อกายอยากปะทะ สนามบางพีน้อยอ๋อ
ก่อนหน้านี้
กายใช่ไหมครับ
ถามหน่อย
ถ้าไม่ติดที่สนามมวยถ้าไอ้นั่นไม่มาจากอิตาลีนะถ้าไม่เอาเชื้อมาแพร่ที่สนามมวยนะและเซียนมวยมันกระจายไปทุกภาคของประเทศเลยอ่ะ
เต้จุลาบอกว่า โจ้ทิมสู้ได้ไหมครับพี่ไก่แจ้คู่เนมกับ
ตอนนั้นเนี่ยผิดคือผิดเลยแบบไม่เชื่อหมอที่เขาบอกว่าให้ปิดประเทศ
จันเจ้าเหรอเดี๋ยวจีบให้นะครับไม่รู้เขาจะสู้หรือเปล่าเขากลัวเต้หรือเปล่าครับยังไงครับเตะมาลูกนี้เอาครับลูกนี้เนมหลุดง่ายๆนะครับ ต้องถามบานปากน้ำนะครับเต้จุลากับทีมจีบมาสู้ได้ไหมคู่นี้
สู้ไม่ได้เลยครับ
สู้ไม่ได้ครับบานบอกสู้ไม่ได้ครับเต้ 2-1เตะไหม
เตะต่อ 3-1ยังไม่เตะเลย 3-1ยังไม่เตะเลยเนี่ย
3-1 ยังไม่เตะเลยครับเต้คนเดียวใช่ไหม
ครับ
โอ้โห3-1เขายังไม่เตะนะครับเต้ข้ามหัวแปรเขาน่าจะเตะนะครับ 3-1
แต่อย่าคิดว่าโรงแรมปิดหมดนะตอนนี้มี
หัวแปร 3-1
3-1 เขาน่าจะเตะนะครับหัวแปร
Holiday คือแขกยังไม่พักอยู่โรงแรมเขายังสามารถทำธุรกิจได้ แล้วก็มีอีกโรงแรมหนึ่งเนี่ย ใกล้ๆบ้านเราไอ้มนเทียนริเวอร์ไซด์
6-5นะครับเต้เดี่ยวหัวแปรกับหยองพม่าบอกอาทิตย์หน้านะครับหยองพม่าอาทิตย์นี้บอกไม่ฟิตนะครับ
วันเนี้ยไปรับกับข้าวมา ก็เดินเข้า ฆ่าเชื้อนะพ่นน้ำยาเลยนะ
อาทิตย์หน้านะครับหยองรับปากแล้วบอกว่าอาทิตย์หน้าข้ามหัวแปรนะครับเดี่ยวนะครับกับเต้จุฬา
แล้วก็ พอเข้าไปในตู้ พ่นน้ำยา
ชมเกมต่อนะครับ5-6นะครับ2พม่าลูกนี้เสิร์ฟออก
มันจะต้องอยู่
โจ้ทิม ไหวไหม
แล้วโลกเนี้ยมัน
ไม่ไหว
กับเราเป็น
ฟังวันนี้เขาบอกว่ามันกลายพันธุ์นะ
ไม่ไหวครับโจ้ทิมก็ไม่ไหวนะครับ
ใช่มันจะ
โยกดี
โจ้ยกดีนะครับบานบอกจันเจ้าก็ยกดีนะดูสิ โอ้ลูกนี้ลงครับชัดเจนนะครับ
มันโรคอะไรเงี้ยพอวันมันไม่ได้หายไปเหมือนโรคเลยแต่ว่ามันเป็นแต่ว่ามันยารักษา
ครับมาดูทีมงานหน่อยเดินสาย
อย่างวัณโรคตั้งแต่ยุคสมัยพวกเรายังไม่เกิดนะครับ
จันเจ้า
ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเป็นอยู่
7-5หรือเปล่าเอาครับยกหัวไปไหนครับปาดลูกนี้โอ้โห
ใช่นะ
โอ้ยังนำอยู่
ไม่ได้เชื้อที่
7-5นะครับนำอยู่นะครับหยองพม่าตามหลัง เอาครับ5-7นะครับ กรรมการก็กระเหลี่ยงนะครับผมก็ฟังไม่ค่อยชัดนะครับภาษาไทยเอาครับเตะครับลูกนี้โอ้โห ตะกร้อแตกครับ
ก็คล้ายๆก็เหมือนกับบรรลุ
ใช่ครับ
สวัสดี FC
ก็เหมือนกัน
ที่เข้ามารับชมนะครับ415ท่านครับ เอาครับน่าจะคู่สุดท้ายนะครับเอาหล้นแล้วครับเสียหายครับแจกเอ้ยเอ้าตัวยกล้นลูกแรกไม่ได้ครับลืมไปนะครับล้นแปรลูกสองนะครับไปแล้วครับแต้มขยับหนีห่างเป็น
นั่นว่าน่ะว่านั่นเตะว่านั่น ครับ
8-5ครับจันเจ้าครับไปครับหัวแตกหรือเปล่าลูกเสิร์ฟ หน้าเน็ตครับเหยียบโดนเกี่ยวครับบอกแล้วหยองมาม่าข้ามแรกหมดสถานเดียวเตะลูกนี้โอ้ยลูกนี้ โอ้ลูกนี้เตะดีนะครับซันแบ็กนรกแตก โอ้โห
อยู่ท้ายคอร์ดยังลงไม่ได้ขนาดนี้
หยองแรกข้าม ไม่ไหวครับต้องบอกว่าหยองไม่ถนัดแลกข้ามนะครับ
เดี๋ยวไอ้เบิ้งกันไอ้เบิ้งเด็กหน่อยก่อน
อ่ะ บัดดี เสียแว่นนะครับ
เดี๋ยวไอ้กลับไปนี่ก่อนโอ้ไอ้คุยไอ้เนี่ยมึงเขาจันกับเงี้ยเตะอะไร
ทวีศักดิ์นะครับ จะจบก่อน4 ทุ่มไหมไก่แจ้อ๋อเดี๋ยวก็จบแล้วครับ
ขอให้อร่อย
เขาเตะสาถูก
ผมก็จะออกจากสนามประมาณ3 ทุ่ม
มาม่าอร่อย
เศษๆครับรีบเข้าบ้านนะครับเดินทางก็จะอยู่ระหว่างถึง5 ทุ่มนะครับ เดินทางอยู่ระหว่าง5 ทุ่มน่าจะไม่จับนะครับ ใช่ไหม
สงสัย
เดินทางกลับบ้านนะ4 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะครับผมก็เดินทาง4 ทุ่ม5 ทุ่มทุกวันเอาครับยังไงครับ เอาครับ ยังไงครับ โอ้โห ทักทายเทิดศักดิ์นะครับเซียนขานอกนะครับเอาครับมาชม ตอนนี้ ขาดสกอร์ขาด5-9นะครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นสนามนรกของเจ้าบ้าน ดูรูปเกมแล้วสู้ยากครับเพราะว่าหยองลูกทำเอาครับโดนแล้วครับโอ้โหลูกเจ้าเนม โอ้ลูกง่ายๆนะครับหลุดง่ายนะครับ เหลี่ยมนี้หยองไม่ข้ามหัวใช่ไหมอ๋อหยองไม่ข้ามหัวนะครับเหลี่ยมนี้ผมก็ไม่ทราบกติกานะครับ หยองไม่ข้ามหัวข้ามขา แลกกับเนมนะครับ หยองไม่มีหัวนะครับข้ามหัวไม่ได้นะครับ นะครับ6-9นะครับ เสิร์ฟมาครับ3 แต้มครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับยกเข้าไปหน้าเนตครับลูกนี้เนตขาด โอ้จันเจ้ายกดีมากนะครับแต่ว่าเจ้าเนมเตะพลาดเองเตะติดเน็ตเองนะครับ มา7-9นะครับสกอร์ตอนนี้7-9เกม10นะครับขออภัยครับเกม10นะครับ ฝั่งนี้ขอแต้มเดียวนะครับ7-9นะครับ เกม10ไม่มีดิวนะครับเอาครับ เนมเปิดจันเจ้าเนมตีหัวลูกนี้เอาเกี่ยวได้ครับเป็นเรื่องเอาครับหยอดเอา ข้ามหัวไม่ได้ไอ้หยองหลงเหลี่ยมครับพม่าหยองโอ้ยตายครับไอ้หยองหลงเหลี่ยมครับพม่าหยอง บอกว่าข้ามหัวไม่ได้ครับมันเข้าหัวครับเป็นผมผมก็ต้องตีหัวหยอดครับเพราะมันเข้าหัวโอ้ยหลงเหลี่ยม ส่งผลแพ้เลยหรือเปล่าครับพม่าหยอง ตายครับข้ามหัวไม่ได้นะครับหยองหลงเหลี่ยมนะครับ โอ้เสียหายหลายแสนลูกเดียวเกมนะครับเอาครับจันเจ้าครับไปครับเข้าขาครับ เอาครับพม่ายกไปไหนครับ โอ้เรียบร้อยครับถ้ายกขานี่คือไม่ค่อยได้นะครับพม่าต้องยกหัวสถานเดียวนะครับ นี่ครับเนมก็ชนะไปนะครับพม่าหยองหลงเหลี่ยมครับไปข้ามหัวนะครับแพ้เลยนะครับโอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ
พรุ่งนี้มาใหม่ครับพรุ่งนี้
นี่ครับ สวัสดีนะครับ FC ที่ติดตามนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีวันนี้ก็ได้เวลานะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ก็อะไรเนี่ย
ยองไปตีหัวทำไมแต่ก็
ไม่รู้อะไรครับแค่ว่าแต่ลุงไม่มีคนไง
ข้ามหัวไม่ได้
ไม่มีคนพอยอเลยเนี่ยโอ้ตายแล้ว
ตายแล้วแต่ก็เขาไม่ข้ามหัวไปตีหัว ยักษ์
นี่พี่ยักษ์เก็บมา1,000นี่ไม่ได้ตังค์มาให้เขาอีกเนี่ย
เอาอย่าไปแลกเอาไปแลกเอาไปแลกเอาไปแลก
พี่ยักษ์เก็บมา 1,000นี่ไม่ได้ตังค์นะครับเอาไปให้เขาอีกแล้วก็หู
นี่ครับ นี่ครับตะกร้อหูครับนี่ครับตะกร้อหูครับยักษ์นี่ตะกร้อหูมีไหมเสรีไทยมีตะกร้อหูไหม
นี่เอาไป มีครับ
ไอ้ตี นี่มีตะกร้อหูครับดูครับผมเห็นแต่มวยนะครับ หัวแดง หัวแดงตะกร้อหูเป็นยังไงเนอะตีมานี่สัมภาษณ์ดิ
2 วันแล้ว
ตี มาสัมภาษณ์ดิตะกร้อหูเป็นยังไงหัวแดงสัมภาษณ์หน่อยสองคน ตะกร้อหูเป็นยังไงเขามีเห็นแต่มวย
ก็หัวก็โทรมานะครับถ้าตัวไหนนอนก็เล่นตรงข้ามตัวนอนเลยครับ
เหรอ
ไปทางใคร
นี่ครับสองคนนี้ครับตะกร้อหู
เวลามีง่วงมีอะไรก็ยังว่ากันไปแล้วก็หูอย่างเดียว
ตะกร้อหูครับ
ง่วงบ่อยๆอย่างเงี้ย
โอเค
หน้าเฟซพรุ่งนี้ลงหน้าเฟซเลย
โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สีตะกร้อหู
เดี๋ยวสัมภาษณ์กระบี่ก่อนครับกระบี่วันนี้โดนเท่าไหร่ครับสัมภาษณ์สด
อันนี้น่าจะโดนประมาณ 6,000 นะ
6,000 หาตังได้วันละหลายหมื่นครับขายเครื่องนะครับอะไรเชียงกงนะครับ นี่ครับเสียชัยเชียงกงหรือว่ากระบี่มือหนึ่ง
สวัสดี FC
มีคนเดียวในประเทศไทยครับบัตรดี FC ครับนี่ครับ
เก็
วันนี้
3 เกมแพ้3 เกม
ครับเสียไปกี่ล้านแล้วครับสัมภาษณ์ก่อนกี่ล้านครับตั้งแต่เริ่มแข่งเลยประมาณ เริ่มแข่งนะครับ
ก็เสียทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ 8,000 อาทิตย์ละ 20,000
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ20
20เสียไปตอนนี้ประมาณกี่ล้าน
30 ปีครับ
ประมาณกี่ล้าน
30 ล้าน
30 ล้าน
ขั้นต่ำ
นี่ครับเดี๋ยวโดนเขาล้มกินมีไหม
ล้มกินประมาณ10 ล้านบ่
10 ล้านครับนี่ครับเรื่องจริงครับ โดนเขาล้มกินประมาณ 10ล้าน
แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครล้มเราก็เล่นไปเราไม่รู้หรอกมันไม่มีหลักฐานมันไม่มีหลักฐานหรอก
ใช่ครับ โอเคครับโอเคสัมภาษณ์ครับ ไม่มีหลักฐานครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ